กราบสวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ยังชาแนลหลักกันแหล่พระร้อยสิบห้าครับพี่น้อง นำพาแฟนคลับแฟนชอบตามตัวเลขแนวทาง ร้านไก่ย่างส้มตำพ่อเพชรที่เราล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้ กูแม่บาทไป เอฟ ซี ทุกท่านหมานอีกแล้ว คนฝันช่วงมือสุดท้ายวันหวยออกว่าอันเขามาถูกกระจกรถคันทะเบียน สามศูนย์หกหนึ่ง คุณละโชคร้านกันพี่น้อง เอฟ ซี แอดเอ็มบ่ได้มาหาแม่บ้านเพิ่นพอดีแม่บ้านเพิ่นก็พอดีติดธุระ เลยเลยบ่ได้สัมผัสเพิ่นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้รูปแบบแนวทาง ตอนตองวัดพี่น้องจะว่าทำไม่หย่อใช่มองเดียวเลยปัดเลยพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางพ่อเพชร หลายคนหลายคนถามหาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้มาหามาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง <coughs> ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ บัวไร้สีใหญ่ห้างครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับไปบอกไปจ่าครับพ่อเพชรพอดียินข่าวว่าฝันเกี่ยวกับรถคัน ทะเบียนนี่แหละครับพี่น้องครับไปไปบอกไปจ่าครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้ เป็นจังกัน
รถ
สวัสดี เอฟ ซี
ได้ยินข่าวว่า
รถมาจอดบ้าน
รถ เอาไปยัก เดือนก่อน
โอ้ลูกเป็นเอาไปใส่
โอ
รถคันดำ
้ เออ
แม่น
โอ้ลูกเป็นเอา
คน
แรงงาน กรุงเทพ
โอ้ปาดีเอากลับขึ้นมาให้แล้ว
คืนมาให้เรา
ออกอีก
คืนมาได้จากมือเอง ที่ฝันเกี่ยว รถคันดำ
เออ
มันก็มาออก ออกไปทะเบียนสามศูนย์หกหนึ่งเนาะ
เออ ออกหกหนึ่งหนึ่งหกอีก รถรถคำรถคุณ
ขั้นนี้ แม่น
ไป
ขั้นที่พญานาคเลย
ไปเดือนกว่าสองเดือน
ขั้นพยาขั้นอันนี้ไม่ห้อยอะเนาะ
ไปเดือนกว่าสองเดือนบ่บ่ได้ยินบ่มีเลยเลขตัวนี้
อืม
พอกลับมามีซ้ำ
ลูกคนเอาไปเด้
เออลูกเพิ่นเอาไปเพิ่นว่าเอาไปก่อนเพิ่นว่า บัดได้แพ้มันเอา ก่อนเอาไว้ที่บอกก่อนเอาไปได้ออกซ้ำ
กลับมาเดี๋ยวจังมือสามมือบ่กลับมาก่อนหวยออกเนาะ
เอากลับมาออกซ้ำบัดนี้เออ
แม่นครับ
กลับมาแม่บ้านเพิ่นก็มาฝันเกี่ยวว่าเขาจะมาถูกกระจกรถว่าซั่น
เด้
จก
ฝัน
กระจกข้างขวามันแตก
โอ
อื้ ม
ทุบกระจกข้างขวาแตก
ข้างขวาแตก
ก็เลขอยู่ข้างขวาพอดีหกหนึ่ง
นั่นแหละ
โอ้
บัดนี้งวดนี้
งวดนี้ว่าจังได๋บัด
งวดนี้ <coughs> ฝันฝันเมื่อคืนนี่นึงเด้
เออ
เออ
มัน ห้อยข้างซ้ายมัน
เออ
ข้างซ้ายมีห้อย ข้างซ้ายมีห้อยโดนห่างนะ
เออเออ
คืนนี่ รถคันดำ
เออ
ฝันบ่ได้จังไดเนี่ย
ฝันตัว
อืม
คันนี้เดี๋ยวรถจอดเทเลยอยู่
เออเออ
คันบ่ฝันมันก็สิมีห้อยมันตัว
โอ้
อันนี้
ฝันว่ารถขาซ้ายไม่ห้อย
แม่นห้อยเขามา
ไอ้ยะ
ห้อยเขาเบียดเขาชนนั่นล่ะ
อื
เออ
ม
เขาหะหน้า
โอ้ฝันฝันว่าเขามาหารถหาของ
เออ
ข้างซ้าย
ทางซ้ายบ้านนี้
นั่น
ขั้นนี้อีกแล้วพี่น้อง
ทะเบียนมัน ทะเบียนสามศูนย์หกหนึ่งนั่นล่ะ
เออ เออว่างหันเขามาทุบรถข้างขวากระจก
เอาอีกแล้วพี่น้อง
นั่น
เออมันประกอบหกหกหนึ่งหนึ่งหก
ครับ
บาทนี้เหลือข้างข้างซ้าย
ข้างซ้าย
เอาใหญ่มาข้างซ้ายแล้วครับพี่ครับผม ฝัน
แท่งรถทางซ้าย
ฝัน
ลอง
สาม
คักมันบ่
ลองเสี่ยงดวงเบิ่ง
ฝันคักมันบ่
สามศูนย์หกหนึ่ง
อืม
สามศูนย์หกหนึ่ง
สามศูนย์หกหนึ่งเลขมันน่ะ
ทะเบียนเต็มเลยนี่ <coughs> ทะเบียนเต็ม <coughs> ท่านนี่สามตัวก็เคยเห็น สร้างสถิติมาแล้วสองวัดซ้อน
แม่น
ตั้งแต่ช่วงก่อนเปิดปีใหม่เนาะ
ครับ
แล้วก็ยาวมาเลย สองงวดสามงวดนำอยู่นี่แหละ บอกว่าสามศูนย์กับสาม
งวด งวดวันหนึ่งบ่ถูกเนาะ
งวดบางหนึ่งบ่
ถูกแต่เจ็ด
อืม
อืม
ถูกแต่เจ็ด
เพราะว่าฝันยิ่งงูใหญ่เนาะ
เจ็ดให้เจ็ด
อืม
หยังให้เจ็ด
ฝันเห็นงูใหญ่เด้จักเจ็ดจังข้อยก็จักบ่
เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์
เออ
กับเอ่อ กับแปดห้า
อ่า
เออ
ติให้ไปเนาะ
แม่น
มันไปออกแปดเก้าเนาะ
เออแม่น
แม่น งวดนี้ ฝันเมื่อคืนนี่สิ
อืม
แม่นลองลองเสี่ยงเบิ่ง ก็
ฝันเห็นมือ
เพื่อผู้ใดมีโชคนะ
คัน
เพราะว่ารถคันนี้มันเคยให้โชค
ฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ล่ะออกเลย
เคยเคยให้โชคมาตั้งแต่แม่นครับ
ตั้งแต่พญานาคขึ้นมา
แต่ปีใหม่มาแล้วเด้
ตั้งแต่มีห้อยแต่ห้อยหยังเขาก็บ่รู้จักสันนิษฐานว่าเลขสันนิษฐานเป็นห้อยพญานาค
แม่น ครับ
ก็จะขึ้นใส่มือปีใหม่เนาะ
เออขึ้นได้ปีใหม่พอดีออก หลังจากหันมาก็สามตัวสองตัวสามตัวสองตัวมาตลอดจนได้ย้ายรถหนี
ครับ
อืม
บ่ล่ะ
เออ
รถนี้มันเอาไปใช้
เพราะว่าเราไปเสี่ยง
กลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้วพี่น้อง
เออ
กลับมาพูดกับว่าออกหกหนึ่งอีก
มา
หนึ่งหกอีก
แม่น
อ๋อ
วันนี้ก็ฝันเกี่ยวอีก
ลองเสี่ยงเบิ่งเด้อ อ่า เอฟ ซี ก็ได้
เขามาส้นบ่มีมีมีรถมาส้นบ่หรือจังได
เบียดรถเบียด รถมาเบียดเลี้ยวเข้าไปเห็นแต่ผู้หญิงกับผู้ชาย นอนกอดกันอยู่ในรถ
อ่า
นอนกอดกันมอมๆแม่น
รถคันนี้
ผู้หญิงกับผู้ชาย
อ่ะ
นอนกอดกันอยู่
มีแต่ผู้ แม่น
แต่ว่าหาเลี้ยวไปเห็นรถห้อยรถห้อบาท
แม่น
อืม
นั่นล่ะ จะ ลองเสี่ยงเบิ่งสาม
รถบ่
มันข้างซ้ายเนาะข้างซ้ายมันนั่นเป็นสามศูนย์หกเนาะ
เออ เออสามสิบหก
นะ
ทางซ้ายมันทางซ้ายตัวออกหน้ามันจะเป็นสามศูนย์ตัวสามศูนย์หกตัว
ครับ สามศูนย์หก
อ๋อ
หกศูนย์เนาะ
สามศูนย์หก
หกสามเนาะ
คนคันสามตัวนี่สามศูนย์หกลงไว้ทั้งหมดเลย
แม่น
สามศูนย์หกหนึ่ง
แม่นครับสามศูนย์หกหนึ่ง
ลงให้ เอฟ ซี ไปเบิดเลย
ครับ
แล้วก็พอเพชรจะว่ามันที่เป็นสามศูนย์หกบ่
ถ้าถ้าสามตัวเนาะข้างซ้ายมันเป็นสามศูนย์หกเนาะ
เออสาม
อืมแต่ถ้าถ้ามันออกทางขวามันก็สิ
อืม ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหนึ่งมันออกแล้วเนาะ
เอามันมีโอกาสขอกลับได้อีก
เห็นบ่ อ๋อกลับมันก็กลับเก้าเป็นเก้าหนึ่งตัว
เออ ศูนย์
เนาะ
หกหนึ่ง
อืม
อืม
ศูนย์เก้าหนึ่ง มันตัว กลับหัวขึ้นหัวลงกันนี่ก็เป็นเก้าน้ำก็ได้ สามศูนย์เก้าน้ำก็ได้
ครับ
แต่บัดนี้สองตัวเด้พอเป็น
ต้องต้องตัดเอาตัว
ตัดเอาตัว
อืม
แต่เรา
เออ
ตัดเอาได้นี่ มันก็จะออกมาลักษณะได้นี่พี่น้อง ตัดออกมาแล้ว มันก็จะเป็นสามศูนย์หกศูนย์หกสามหกหนึ่ง
อืม
มี
กันจ้ะ
อ่ามี ผู้หญิงกับผู้ชายนอนกอดกันอยู่ในรถยืนอยู่เด้
มีผู้หญิงกับผู้ชาย เออนั่นแหละสำคัญคือผู้หญิงกับผู้ชาย
แม่นบ่
อ่า
ผู้หญิงกับผู้ชายนอนกอดกันในรถเพิ่นเกิด รุ่นแปด
มีอยู่คนนั้น
แม่น
ไอ้ยะ
รู้อยู่แต่ว่ามันบอกบ่ได้
โอ
อืม
เข้าใจมั้ย
อื้มอืม
อ่า
มันเกิดศูนย์แปดดิ
แปดอายุหกห้าสิบเก้าปีพอดี
อ่าสิบเก้าปีพอดี
แม่น นั่นล่ะ อันที่เว้าได้นี่
เออ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ผู้ชายได้บัดนี้
มันก็มี โอ้ยคันเว้าไปหลายมันก็สิเลขหลายเนาะเออนำหานำสี่สี่หาไปว่าอีกล่ะ
ผู้ชายน้ำหา อืม แต่ผู้หญิงเกิดเป็นศูนย์แปด
แม่นบ่ซั่นเออลองเสี่ยงดวงมันก็คือสามศูนย์หกนี่ล่ะ
อืม
อืมตัวสามศูนย์หกนี่
แม่นบ่ล่ะ ครับ ทำนั่นล่ะ
เขียนไว้ให้ก่อนสามศูนย์หกสามศูนย์เก้าเด้อครับพี่ซี่ครับผม
มันพอ กันไว้ก็ศูนย์ เนี่ย กันไว้
กับศูนย์แปดนี่
สามศูนย์หก
คนผู้หญิงกับผู้ชายนอนกอดกันอยู่อยู่ในรถ
อันนี้ทะเบียนรถเด้อครับเด้อ
ผู้หญิงผู้ชายนอนกอดกันอยู่ในรถ
อืม
แต่ว่าเขาเลี้ยวไปมันเป็นรถเป็นบาดเป็นบาดเป็นแผล
อ่าเป็นเป็นแผลหะอยู่ข้างซ้ายนะ
อ๋อ
มันถลอกปอกเปิกเป็นห้อยเลย
อ๋อ
เลยว่าเออข้างซ้ายเรามันควรสิเป็นสามศูนย์หก
สามศูนย์ อืม
อืม
ลองแต้มเนาะลองพิจารณาเอาเนาะ
แม่
อันนี้แล้วแต่ดวงไปโชคมัน
แม่นแม่น
อ่า แอดเองตัดออกมาให้แล้วพี่น้อง
ก็หลายพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิ
อืม
ซื้อหลาย
อืม ตัดออกมาลักษณะนี้นี่แหละพี่น้องเป็นเลขหกตัว ตัดออกมาแล้วก็จะเป็นนั่นนี่
ตามนั่นล่ะครับ เอฟ ซี ก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่ง
อืมพี่น้อง ตัดออกมาก็จะเป็น ทะเบียนเต็มเพิ่นจะสามศูนย์หก
ครับ
สามศูนย์หกหนึ่ง ตัดออกมาจะเป็นสามศูนย์หกศูนย์แต่ว่าศูนย์แปดไม่ได้ใส่แอด
มาแต่
ปีเกิดผู้คนนอนกอดกัน
ปีเกิด
ผู้ ผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนั่นน่ะ
ผู้หญิง
ครับ
มันเกิดปีศูนย์แปดทั้งคู่เลย
อืม
ทั้งสองคน
เกิดปีศูนย์แปดทั้งคู่เลยพี่น้อง
อืม
อ่า
อืมอายุซ้ำกันห้าสิบเก้าปี
คัน อ่าคันใจผมตีไปผมก็ตีที่ห้าศูนย์แปด
อืม
ก็ครบอายุห้าสิบเก้าผมก็สิตีเป็นชั้นแม่นบ่
เดี๋ยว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 
เออครับผมอืม
เอาประเภทตีดู
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่พี่น้อง ประเภทสิตีใหม่ก็ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเด้อ
ตีตีไปแต่ว่าอาตีในในทะเบียนรถก็คือ
เออ
ทะเบียนรถเอา
มันก็มันอันเกี่ยวกับรถสามศูนย์หกหนึ่ง
ทะเบียนรถยังก็
อืมแม่น
เนาะแม่นบ่ ครับ
สามศูนย์ หกหนึ่งทะเบียนรถเนาะ
ครับ
ทะเบียนรถพี่น้อง
เดี๋ยวเราจำอีกนะ
อืม
ใช่
เช่นเราตาม
เออให้พระยกเลยก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี เอา นี่ให้พ่อเพชรยกเลยพี่น้อง เอฟ ซี
เอา
ครับผมเอา
เอาเอาเอาเสียงดวงตามนี้เด้อครับเด้องวดนี้เด้อ
อ่านี่คือ ครับ ตัวเลขพอเพชรนะครับว่าเป็น อ่า คือว่าทะเบียนรถเต็มๆคือสามศูนย์หกหนึ่ง
อ่า
ครับผมตัดมาสามตัวคือสามศูนย์หกศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง
อ่า
อ่าแล้วก็ตัวที่ย้ำที่สุดคือปีเกิดศูนย์แปดทั้งสองคนเลย
อ่า
อ่าอายุห้าสิบเก้าปีทั้งสองคนอีก
อ่า
เกิดปีเดียวกัน อายุซ้ำกันนอนกอดกันอยู่ในรถ
อืม
ครับผม เอา เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอไว้
เพิ่นอายุซ้ำกันจิ
อืม
ห้าสิบเก้าปี
ห้าสิบเก้าปี
นอนกอดกันในรถพี่น้อง
แคปหน้าจอ
มันเป็นความฝัน
อ่าเป็นความฝันนะครับเนาะ
เออมันเป็นใบหวยเด้ความฝัน
ครับ ความฝันเขาแบ่งปันให้กันนะครับเราความฝันในการฟัง
โอเค ครับ เอา
เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้ลูกค้าก็เข้ามาพอดีนะครับเนาะ
ครับ เอาลูกค้าทาทำหุ้งบ่
เอาโชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
อ่ะ
ลูกค้ามันทา
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณครับ
ทำหุ้ง
ขอบคุณว่าเป็นครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สำหรับผู้ใดมักสองตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่ตัดออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี จะเป็นทุกท่าน จะเป็นสามศูนย์หกศูนย์ หกสามหกหนึ่ง ตัวหนาระว่างก็คือสามหนึ่งเก้าหนึ่งส่วนแปดศูนย์แปดก็คือปีเกิดสองคนนอนอยู่หน้ารถเกิดปีพร้อมเกิดปีเดียวกันศูนย์แปดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
สองสี่ศูนย์
ไม่ใช่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบในทางวันนี้ครับพี่น้องของพ่อเพชรเนาะ ถ่ายรถคันนี้มาย่ำไหนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจะมีสิทธิ์ เดี๋ยวเฮ่ เพราะว่างวดที่ผ่านมากลับเขามาจอดบ้านเท่าเดียวงวดเดียวเท่านั้นแหละพี่น้องสองสามวันหวยออกเลย วันนี้กลับไปพิจารณาเบิ่งครับเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถอีกแล้ว สวัสดีมีชัยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีมากครับ